สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
โอเคเชิญเลยครับ
ครับสำหรับ IRPC และก็ PTTGC นะครับ คือจริงๆเนี่ยสองหุ้นเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันเลย นะครับเพียงแต่ว่ามันอยู่กันคนละเฟสเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ จี ซี เนี่ยเรายัง maintain outperform นะครับ target price ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะครับแต่สำหรับ IRPC เนี่ยนะครับ เรายัง maintain neutral นะครับแล้วก็ target price ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับ ถามว่ามันมันมีความเหมือนยังไงต่างกันยังไงนะครับ ก็คือในแง่ของความเหมือนเนี่ยก็คือทั้งสองหุ้นเนี่ยยังถูกอยู่ นะครับโดย PTTGC เนี่ย เทรดอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด เท่า price per book นะครับ แล้วก็ IRPC เนี่ยเทรดอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด เท่า price per book นะครับก็คือถือว่าอยู่ในโซนล่าง นะครับ งบในไตรมาสสามเนี่ย ไม่ดีทั้งคู่นะครับ net profit แย่ลงนะครับ
คิวสอง
ใช่ net profit คิว สอง เนี่ยแย่ลงทั้งในเชิง Q on Q และ year on year นะครับโดย จี ซี เนี่ยเราทำประเมินไว้ว่าจะมี loss เนี่ย สามพันห้าร้อย ล้านนะครับมี loss เพิ่มขึ้นเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับแล้วก็แย่ลงก็คือ turn จากเป็น net profit เนี่ย หนึ่งจุดแปด พันล้านในไตรมาสสองปีที่แล้วนะครับสาเหตุหลักเนี่ยมาจาก โอลิฟินนะครับที่ยังคงค่อนข้างแย่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ จี ซี เนี่ยก็มีแผน shutdown นะครับก็ตรงนี้ก็โดนเอฟเฟกไป โดยในส่วนของ IRPC เนี่ยนะครับงบเนี่ยเราประเมินไว้ว่าจะมี net loss สองพันสองร้อย นะครับก็มี loss เพิ่มขึ้น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q และ สองร้อยสองเปอร์เซ็นต์ year on year เป็นผลมาจาก inventory loss นะครับ outlook นะครับ outlook ยังแย่ทั้งคู่นะครับ จี ซี เนี่ย ตัว net profit เนี่ยนะครับน่าที่จะยังติดลบอยู่
พี่ปุ๊ครับพี่ปุ๊เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงผมว่าเอาเป็นตัวตัวดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามา
ครับ
คิว แอนด์ เอเลยนะพี่อ่าได้โอเคงั้นขออนุญาตเอาเป็นเอาเป็น
อ่าเหรออ่าโอเคโอเค โอเค
IRPC ก่อนเลยครับ
เอาเป็นตัวอ่าเอาเป็นเอาเอาเป็นเอาเป็นตัวแล้วกัน
ได้ได้ครับโอเค ได้เลยครับพี่
ตัว IRPC นะครับก็คือ IRPC เนี่ยงบเนี่ยก็คือเมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่า loss สองพันสองร้อย นะครับแย่ลง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q และ สองร้อยสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับก็เป็นผลมาจาก inventory gain แต่จริงๆ core earning อ่ะ core loss เนี่ยเขาดีขึ้นนะก็คือดีขึ้น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q และ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ยังติดลบอยู่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้าน อันนี้เป็นผลมาจากการที่ market จี ไอ เอ็ม เนี่ยมันดีขึ้นในไตรมาสสองนะครับตามในส่วนของ จี ไอ เอ็ม ที่ดีขึ้นนะครับตอนนี้ market จี ไอ เอ็ม เนี่ยอยู่ที่ แปด เหรียญนะครับแต่ก็ยังต่ำกว่า break even ที่อยู่ที่ สิบ เหรียญ นะครับ สาม คิว เนี่ย prospect เนี่ยก็คือไอตัว net profit ยังติดลบอยู่เหมือนเดิม นะครับก็แต่ว่าดีขึ้นเพราะว่า inventory loss น่าจะลดลง เพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยเริ่ม stabilize แล้วก็ปรับขึ้นได้นะครับ แต่ จี ไอ เอ็ม เนี่ยน่าจะ soft ลงตาม จี ไอ เอ็ม ที่ปรับตัวลดลง นะครับตอนนี้สิงคโปร์ จี อาร์ เอ็ม เนี่ยมันลงมาประมาณ หนึ่ง เหรียญเพราะฉะนั้น จี ไอ เอ็ม ของ IRPC เนี่ยน่าจะลงใน magnitude เดียวกัน นอกจากนี้เนี่ย พี พี spread ก็ลงมา สามสิบ เหรียญต่อตัน ตรงนี้เนี่ยน่าจะกดดันทำให้ จี ไอ เอ็ม ของ IRPC เนี่ย ลงไปอยู่สักประมาณสัก หก เหรียญกว่า นะครับก็ยังต่ำกว่า break even ที่ สิบ เหรียญค่อนข้างเยอะนะครับ risk ของ earning เนี่ยเป็น downside อยู่แล้ว earning forecast เนี่ยเป็น downside อยู่แล้ว เพราะเราทำไว้ลบ สองพันสี่ร้อย นะครับ ครึ่งครึ่งปีเนี่ยออกมาเป็นลบ สามพัน กว่าแล้วนะครับ สามพันสี่ร้อย แล้วนะครับแต่ว่าตัวสำคัญที่จะเรายังไม่รู้ก็คือ asset monetization นะครับเพราะกลุ่มปตทเนี่ยบริษัทลูกๆ น่าจะจะเริ่มทยอยออกมาเนี่ยในไตรมาสสี่นะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะใหญ่ พอที่จะทำให้ earning ไม่มี downside ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยยัง maintain neutral rating สำหรับตัว IRPC ถามว่าทำไมเราเราเราไม่ซื้อเหมือน จี ซี เพราะว่าตัวเนี้ยยังไม่ได้อยู่ใน phase ที่ทำ impair ไปแล้วนะครับยังมีโอกาสที่จะทำ impair ได้ เพราะว่าตอนนี้เขายังอยู่ในช่วงที่ พิจารณาในการปิดธุรกิจที่มันไม่กำไรหรือว่ามันไม่สามารถแข่งขันได้นะครับซึ่งทุกๆหมื่นล้านเนี่ยที่ที่ถ้าถ้าเกิดมีการ impair เนี่ยจะทำให้ book value ลดลง ห้าสิบ ตังค์ นะครับก็ค่อนข้างมีนัยยะเมื่อเทียบกับ target price เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยยัง maintain neutral rating นะครับ โดยในส่วนสำหรับ จี ซี นะครับงบเมื่อกี้อย่างที่เรียนก็คือขาดทุนเพิ่มขึ้น สามพันห้าร้อย ล้าน เพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ turn จากที่เป็น net profit เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับก็อย่างที่เมื่อกี้เรียนก็คือ Olefin เนี่ยเป็นตัวที่แย่ลง เพราะว่าราคามันลงตาม ในส่วนของราคาน้ำมันก็เลยทำให้ในส่วนของ ethane ซึ่งเป็นตัว feedstock ที่กำไรมากที่สุดเนี่ยมันมันมันมี economic ที่แย่ลง นอกจากนี้เนี่ยเขามีแผน shutdown ใช่ไหมครับ plant Olefin สอง ซึ่งมันเป็น plant naphtha นะครับพอ plant naphtha เนี่ยมัน run ไม่มันปิดเนี่ยเขาก็ต้องไป run เป็น แอล พี จี เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่า แอล พี จี อ่ะราคามันมันไม่ได้ลงตามราคาน้ำมันเหมือนกับ naphtha นะครับ naphtha เนี่ยในไตรมาสสองลงไป แปดสิบสอง เหรียญแต่ว่า แอล พี จี ลงแค่ไม่ถึง ยี่สิบ เหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเสียโอกาสในการที่ทำกำไรเหมือนคนอื่นๆนะครับ โดยมุมมองในไตรมาสสามเนี่ย จี ซี เนี่ย Core Earning เนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่า แอล พี จี เนี่ยลงต่ออีก ยี่สิบ เหรียญนะครับ ราคา พี อี เริ่มฟื้นขึ้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เหรียญนะครับ แล้วก็ plant ที่ shutdown ไปก็กลับมา run นะครับแล้วก็ในส่วนของ business ที่ปิดไปแล้วนะครับตอนนี้เริ่มที่จะ มี saving กลับมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองดูว่า จี ซี Core Earning น่าจะดีขึ้นนะครับ Inventory Loss น่าจะลดลงแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ด้วยด้วย spread ในใน level ปัจจุบันเนี่ยตัวตัว net profit เนี่ยน่าจะยังติดลบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย earning เนี่ยเราก็คงต้องต้องมีการ cut แหละแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย มันก็ยังขึ้นอยู่กับตัว extra gain นะครับของของตัว asset monetization ซึ่งวงเงินเนี่ยมัน สามหมื่น ล้านไง มันอาจจะกำไรมาเป็นหมื่นล้านเลยก็ได้ซึ่งมันอาจจะทำให้ไอ้สิ่งที่ loss loss กันมาเนี่ย flip กลับกลายเป็นบวกเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยยัง maintain ตัว outperform rating สำหรับตัว จี ซี นะครับเราเชื่อว่า เขา impair ไปหมดแล้วโอกาสที่จะ impair ในช่วงสั้นไม่มีละมีแต่ฝั่ง gain แหละนะครับและ valuation ก็ไม่ได้แพงมาก ศูนย์จุดสามแปด เท่า price per book เทียบกับ global peer ที่เป็น petrochemical เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะครับเทียบกับ local peer ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่ายังยังมี room ที่ขึ้นไปต่อได้ก็เลยยัง maintain ตัว outperform rating สำหรับตัว จี ซี ครับ
ครับพี่ปุ๊ผมถามนิดนึงลงมาที่ตัว recommendation คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นนะครับมันก็ sideway up เนาะนะครับตั้งแต่ที่เราเคยคุยกันว่าเรื่องของ
ครับ
global outlook นะครับอันนี้คือ sentiment เนาะแล้วก็เรื่องของตัวธีมที่เราพูดถึง asset monetization นะครับ เอ่อ มันก็ sideway ขึ้นมาคำถามก็คือซึ่งวันนี้มันดันอยู่ที่หัวเลี้ยวหัวต่อเลยพี่ปุ๊คืออยู่ที่ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันพอดีเป๊ะๆนะครับยี่สิบสองบาท นะครับ เราพี่ปุ๊กำลังจะบอกว่าเอ่อผ่อนก่อนไหมหรือขายก่อนงบไหมหรือจริงๆคือถ้าเรา preview ออกมาแล้วงบมันดูไม่ดีแต่ว่าเริ่มรู้สึกว่าหลายๆคนเริ่มมองข้ามไปเพราะครึ่งปีหลังพี่ปุ๊บอกว่าทั้ง core และ net มันน่าจะเริ่มดูดีขึ้นเนี่ยพี่ปุ๊คิดยังไงคนที่มีอยู่ทุนบริเวณประมาณสักสิบแปด สิบเก้าบาทคือถือต่อไหมครับ
คือถ้าคนมีทุนต่ำเนี่ยผมคิดว่า น่าถือต่อ นะครับ แต่ว่าคนที่จะไป chase ราคานี้ใหม่คือไม่มีของเนี่ยผมคิดว่าต้องคิดก่อน
โอเค
นะครับ catalyst ตัวสำคัญเนี่ยนะครับ ก็คือ asset monetization ก็คือต้องรอ สี่ คิว นะครับว่ามันใหญ่มันมากมันน้อยแค่ไหน
อืม
แล้วมัน turn ทำให้ต้นทุนเนี่ยลดลงได้เท่าไหร่อันเนี้ย เดี๋ยวรอไปดูกันนะครับ catalyst ตัวที่สองนะครับซึ่งอาจจะเห็นใกล้ๆนี้เลยนะครับก็คือที่ปูนใหญ่เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยออกมาพูดว่าเฮ้ยเขาเห็น โรงโอเลฟินใน ยุโรปเนี่ยทยอยปิดกันแล้ว นะครับแล้วเขาเชื่อว่า third party เนี่ย เอเจนซี่เนี่ยจะมีการปรับ forecast กัน demand supply กัน นะครับใน หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้า นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยคือตัวที่น่าจับตามองเพราะว่าถ้ามีการปิดเยอะทุกรอบของ chemical เนี่ย ถ้ามันจะ
เด้ง
bottom out เนี่ยนะครับ คือการปิดอย่างเงี้ยแหละก็คือปิดโรงงานแบบทุกคนถอดใจหมดปิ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 ดปุ๊บ demand supply bottom เลย แล้วปีถัดไปฟื้นเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา อยากให้จับตา สอง ตัวนี้ ซึ่งอาจจะทำให้ fundamental เนี่ยเปลี่ยนได้นะครับ
อืม
แต่ในช่วงสั้นเนี่ยตอนนี้เราเห็นแล้วล่ะว่างบมันคงขาดทุนและขาดทุนต่อไป นะครับในช่วงไตรมาสสองและไตรมาสสาม ไตรมาสสี่อาจจะเป็นรอบใหม่ก็ได้ แล้วเป็นรอบยาวเพื่อเล่นจะออกการออก
อืม
cycle เลย แต่อันเนี้ยยังยังไม่ชัดเจนนะอ่าก็ต้องรอดูว่าไอ้ demand supply มันถูกปรับยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวก็คงต้องมารีวิวกันอีกรอบหนึ่งถ้ามีทุนต่ำถือ
ครับ
run ได้ แต่ถ้ามีทุนยังไม่ไม่มีไม่ควรไม่ควรเข้าไป chase ราคานี้ครับ
ได้ครับพี่ปุ๊ครับผมคำว่าที่พี่ปุ๊บอกว่าไม่ควรไล่ซื้อราคาเพราะว่าเราทำราคาเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบสามบาทสิบเนาะก็อีกประมาณสักบาทเดียว ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดูอย่างไม่ได้แบบคุ้มมากนะพี่ปุ๊ผมขอกลับมาคำถามหนึ่งสมมุติว่าเราสมมุติก่อนนะเราตัดเรื่อง extra ออกหมดเลยเนี่ยจริงๆ core operation เนี่ยมันจะกำไรปีไหนเนี่ยพี่
จริงๆ ถ้าไม่มี extra เลยนะครับแล้วไม่มี demand supply adjustment นะ ผมว่า สองแปด เนี่ย <laughs> กว่าจะกำไร
โอ้
<laughs> เพราะว่า spread มันคงกองอยู่อย่างเงี้ยนะครับสามร้อยห้าสิบ
นี่คือ core นะนี่คือ core ก่อนนะ
ใช่
core
ใช่ใช่คอ
พี่ปุ๊ลงรายละเอียดนิดนึงคือที่พี่บอกว่าปลายสองเจ็ดหรือต้นสองแปดเนี่ยคำว่า core operation เนี่ยถ้าเราไล่เป็นโรงกลั่นไล่เป็น spread แล้วเอาอันนี้ aromatic olefin แล้วก็ลงเอ่อไล่ไล่ไล่ทั้งสามธุรกิจมาเลยเนี่ย มันต้องอยู่เลเวลตรงไหนแล้วตอนนี้มันอยู่ตรงไหน
คือคือตอนนี้โรงกลั่นมันยังกำไรอยู่ นะครับเราเราสังเกตได้ถ้าไม่มีตัด inventory gain loss โรงกลั่นกำไรห้าเหรียญเนี่ยกำไรเพราะต้นทุนเนี่ย
อืม อืม
ส่วนใหญ่อยู่สามเหรียญห้าสิบบวกลบ
อืม
นะครับสามเหรียญห้าสิบถึงสี่เหรียญสี่เหรียญห้าสิบโรงกลั่นเนี่ย จี ไอ เอ็ม ห้าเหรียญยังยังเฉลี่ยอยู่ห้าเหรียญกว่า เพราะฉะนั้นมีกำไร นะครับ ตัว demand supply ออกเป็น sideway เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่า จี ไอ เอ็ม คงอยู่แถวนี้แหละห้า ห้าเหรียญถ้าปีไหนมี disruption เยอะก็อาจจะขึ้นไปหกเหรียญค่าเฉลี่ย อันไหนมีช่วงไหน demand หดตัวก็อาจจะลงมาสี่เหรียญกว่าลงธุรกิจโรงกลั่นไม่ได้น่ากลัวนะครับ ธุรกิจ aromatic อันเนี้ยจริงๆ demand supply bottom ไปแล้วแต่ด้วยความที่ว่า มีในส่วนของโรงกลั่น ก็คือมีการ feedstock switching ก็คือ เลือกระหว่างการจะเป็นผลิตน้ำมันเบนซินหรือ aromatic ไอตัวเนี้ยทำให้ cycle ของ aromatic มันเหวี่ยงได้นะครับ
อืม
อย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ย gasoline spread เนี่ยมันลงไปเหลือแบบ เจ็ดแปด เหรียญอย่างเงี้ยทุกคนก็หันมาผลิตเป็น aromatic แทน aromatic ก็ล้นมันก็ดึงดึง spread aromatic ลงแต่ในทางกลับกันถ้า gasoline spread ดีเข้าสู่ driving season spread aromatic ก็ฟื้น นะครับ
ใช่
ซึ่งใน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 ตอนนี้ถามว่ามันกำไรไหม ถ้าเป็นสิ่งที่ attach อยู่กับโรงกลั่นเนี่ยกำไร นะครับ
โอเค
โรงงาน aromatic ที่มันติดอยู่กับโรงกลั่นเนี่ยกำไรแต่ถ้าโรงงาน aromatic ที่ stand alone เนี่ย ตอนนี้ยังเหนื่อยอยู่ นะครับเพราะว่า cycle เนี่ยถึงมันออกเนี่ยแต่มันมาจาก low base มันออกจาก down cycle เขาเรียกกันมัน bottom out มันไม่ยังไม่ออกแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในในในช่วงที่ over supply ยังสูงอยู่นะครับ olefin เนี่ย over supply ยาวเลยนะครับจนถึงปี สองสิบเจ็ด นะครับอ่าสองสิบเจ็ดแล้วก็สองสิบแปดเนี่ยก็คือ bottom out ก็คือเริ่มฟื้น นะครับคราวนี้มันอยู่ที่ว่า
อืม
อะละ ก็ก็อย่างเมื่อกี้เรียน
ใครจะปิดก่อนกัน
ใครจะปิดก่อนกันนะครับซึ่ง
เออ ใช่เนี่ยแหละประเด็น อืม
ซึ่งซึ่ง การปิดไม่ปิดเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับ profitability นะ มันเกี่ยวกับ cash flow ละ
อืม ใครทนได้มาก
แบงค์
ใครทนได้น้อย
ใช่ใครสายป่านยาวใครมีแม่ช่วยนะครับ ใคร มีมี cash flow ที่เป็น ยังยังพอยืนอยู่ได้เพราะฉะนั้นเราเลยเห็นทุกคนไงพยายามเอาของของเก่าออกมาขาย กันเพื่อที่จะลดหนี้ นะครับ พยายามที่จะลด cost เพื่อจะทำให้ spread ปัจจุบันเนี่ย generate cash positive ให้ได้มากที่สุด
อืม
เพื่อผ่านใน cycle นี้ไปให้ได้นะครับ
อืม
คนที่เป็น cost สูงอย่างพวกยุโรปญี่ปุ่นนะครับค่าแรงแพงค่า energy แพงค่าพลังงานแพงพวกนี้ไปก่อน นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวย้อน
เออพี่ปุ๊พูดประเด็นนี้ ผมขออนุญาตถามนิดนึง ตอนนี้เราพูดถึง oversupply ในจีนเนี่ย ยี่สิบ ล้านตัน ไอ้ยุโรปที่เวลามันปิดเนี่ย มันปิดทีละหลักแสน หรือเวลามันปิดทีนึงมันก็เฮ้ยพอสู้ offset demand กับจีนได้ หรือว่าไม่ได้เลย
คือโรงโรงในยุโรปมันเป็นโรงงานรุ่นเก่านะครับ
อ่า
ไซส์มันอ่ะ world scale มันสร้างตอนที่ world scale อ่ะมันอาจจะยังไม่ได้ใหญ่มากนะครับยกตัวอย่างเช่น
โอเค
PET อาจจะสักแสนห้าไม่เกินแสนห้าถึงห้าแสนไม่เกินนี้นะครับ
อืม
olefin ก็อาจจะอยู่ในในลักษณะของ unit ละสามแสนบวกลบ
อืม
นะครับแต่ตอนนี้ในจีนเนี่ย
อืม
ก็คือ olefin ขั้นต่ำเนี่ยก็สองล้านตันโรงหนึ่ง
อืม
นะครับ PET เนี่ยก็คือเป็น line PET พี ดี เอ เนี่ยลายละล้านตันขึ้นทีสี่ลายอย่างเงี้ยโอ้โหแบบ
อืม อืม
คือสเกลมันคนละสเกลแล้วก็คือโลก
แล้วถ้านับเป็น spread แล้วเป็นทุนนะพี่ มันต่างกันเยอะไหม สองร้อยสิบ สองร้อยแปดสิบ หรือบางคนวิ่งขึ้นไป สามร้อย เลย ที่พี่ปูบอก
เอ่อผมว่า
ทุนเอาทุนนะครับ
ทุนทุนเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะครับ
โอเค
พอพอสเกลใหญ่อะมันทำให้คือคนที่ run โรงงาน เอ่อเอ่อเอ่อล้านตัน กับคนที่ run โรงงานห้าแสนตันอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้ต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ไอ้ตัว
โอเค
fixed cost ของโรงใหญ่มันต่ำกว่าแต่ถามว่ามันต่ำกว่ากันครึ่งครึ่งไหมมันไม่ได้แบบอย่างนั้นนะครับมันอาจจะต่ำกว่ากันสักห้าสิบเหรียญร้อยเหรียญอะไรเงี้ยเป็นไปได้นะครับแต่ว่ามันก็ไปต่างกันที่
โอเค
depre ไงแต่ว่าด้วยความที่ว่าพอ variable cost มันต่างกันเยอะๆเนี่ยนะครับ จุด survive เพราะว่าตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์เนี่ย
อืม
variable cost คือจุด shutdown point นะครับ
ใช่
ถ้าถ้าใครมี variable cost ที่น้อยกว่าคนคนนั้นมีโอกาสที่จะอยู่รอดสูงกว่า
อยู่ได้ยาว อ่า
ใช่ครับ
โอเค เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้เลยนะว่า ก็มันก็เป็นอันอันดับแรกก่อนคือตอนแรกที่เรา call ไปตอนนั้นมันยังก็ยังแบบสิบแปด สิบเก้าเนาะมันก็ยังเลอะมันก็ยังถูกอยู่นะ ศูนย์จุดสาม ต้นๆตอนนี้ขึ้นมา ศูนย์จุดสามแปด เกือบ ศูนย์จุดสี่ แล้วเราก็อาจจะมองว่าเฮ้ย upside อาจจะเหลือประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าอย่างที่พี่ปุ๊พี่ปุ๊บอกเลย upside มันจะขึ้นหรือมันจะลงต่อจากนี้มีอยู่สองเรื่องเรื่องแรกคือ size ของ asset monetization เรื่องที่สองคือใครจะทนปิดได้มากกว่าหรือช้ากว่ากันนะครับเพราะว่าจะส่งผลต่อตัว spread นะครับก็เบื้องต้นก็จะมองภาพคร่าวๆประมาณนี้นะครับโอเควันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ